สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์บาส Seven Sense นะครับ ในช่วงของเมนโฮโรในวันนี้เราจะมาเช็คดวงในด้านของสุขภาพนะครับ ของคนทั้ง เจ็ด วัน ตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ เริ่มกันตั้งแต่วันจันทร์ก่อนเลยนะครับ อยู่ๆคุณอาจจะรู้สึกป่วยได้นะครับ เช่นการปวดหลังจากที่ไม่ได้ป่วยมานาน ยังไงวันนี้เนี่ยให้คุณใช้ชีวิตดีๆนะครับคุณอาจจะป่วยได้ คืออย่าได้ประมาทเชียวทีเดียวในช่วงนี้นะครับ วันอังคารนะครับ สุขภาพของคุณค่อนข้างสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ มีความรู้สึกห่วงใยไปถึงสุขภาพของผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นคนในวันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แข็งแรงดี หรือคุณอาจจะได้ข่าวดีในเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่ ซึ่งท่านอาจจะป่วยมานานๆแล้ว แล้วก็มีอาการดีขึ้นนะครับ วันพุธนะครับ คู่ของคุณเนี่ยกับคุณเนี่ยจะป่วยกันทั้งคู่เลยนะครับ ปวดแข้งปวดขาปวดหลังนะครับ แต่อะไรร้ายแรงไม่มีนะครับ ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ คุณจะวุ่นวายเกี่ยวกับการหาเงินหาทองมากไปหน่อยนะครับ ยังไงช่วงนี้ให้คุณดูแลตัวเองมากๆดีกว่านะครับ แต่บอกได้เลยนะครับว่ายังไม่มีอะไรรุนแรงนอกจากการพักผ่อนน้อย เพราะว่าคุณมัวแต่เครียดกับงานนะครับ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ช่วงนี้ระวังเรื่องของข้อมือนะครับ เพราะว่าคุณมัวแต่ทำงานหาเงินเหมือนกันนะครับ ส่วนคนที่เป็นอยู่แล้วนะครับ ให้หมั่นตรวจหมั่นเช็คนะครับ แล้วก็ถวายสังฆทานบ่อยๆ ใช้ชีวิตให้สมดุล คุณก็จะรู้สึกว่าดีขึ้นนะครับวันเสาร์นะครับ ใครที่ป่วยมายาวๆนะครับ คุณก็จะเจอหมอดี เจอยาขนานดี เจอวิธีรักษาดีๆนะครับ หรือว่าใครที่มีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยอยู่นะครับ ท่านก็จะมีสุขภาพดีขึ้น ส่วนคนที่ยังไม่ได้เจ็บป่วยนะครับ คุณอาจจะต้องมีภาระที่ต้องดูแลคนป่วยนะครับ โดยเฉพาะคนรอบข้าง คนเกิดวันอาทิตย์บอกเลยนะครับว่าผู้หญิงอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิง มดลูกรังไข่เต้านม ติ่งซีดเนื้อ ยังไงไปตรวจดีๆนะครับ ส่วนผู้ชายนะครับ คุณยังไม่มีปัญหาในด้านของสุขภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับดวงคนทั้ง เจ็ด วันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดวงของคนทางบ้านกันนะครับ ที่ฝากคำถามไว้นะครับ ก็คือคุณวีรภาพนะครับ หรือว่าคุณอ้ามอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ อยากจะรู้เรื่องของการงานหรือว่าปัญหาการงานนะครับ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ การงานของคุณอ้ำช่วงนี้ถ้าคุณเนี่ยกำลังรู้สึกว่าหัวเดียวกระเทียมลีบอยู่เนี่ย ภายในเดือน สอง เดือนนี้ก็จะมีคนเนี่ยมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ หรือว่าถ้าคุณต้องทำงานร่วมกับใครนะครับ คุณจะรู้สึกว่าเขาช่วยงานของคุณน่ะได้ดีเป็นพิเศษทำให้การงานของคุณน่ะดีขึ้น ยังไงอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วนปัญหาด้านอื่นนะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ เพราะว่ามีคนมาช่วยงานคุณเพิ่มขึ้น หรือว่าเจ้านายรัก เจ้านายเมตตา คนรอบข้างเมตตาเนี่ย มันทำให้งานของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จในที่สุด แล้วก็ปีนี้เนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องของงานหรือการโปรโมทเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนคนที่อยากจะดูดวงแบบนี้นะครับ ก็สามารถส่งคำถามชื่ออายุล่าสุดของคุณเข้ามาได้นะครับ อาจารย์ก็จะทยอยตอบให้ทั้งในรายการ แล้วก็ตอบเป็น inbox ส่วนตัวให้นะครับ ถ้ามีเวลา